ดูการทดลอง เกี่ยวกับแบตเตอรี่เพื่อหาความต้านทานภายในแบตเตอรี่ เพื่อหาความต้านทาน ภายใน ของแบตเตอรี่ เขาจะเซตการทดลองอย่างนี้ครับ เขาจะนำแบตเตอรี่มา โดยแบตเตอรี่นี้มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า E ความต้านทานภายใน R แล้ว เขานำแบตเตอรี่ไปต่อกับ วงจรที่มีความต้านทานอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งความต้านทานตัวนี้เป็นความต้านทานที่สามารถปรับค่าได้ ความต้านทานที่ปรับค่าได้เขาใช้สัญลักษณ์เขียนเป็นหยักๆๆเหมือน R ทั่วไปแล้วก็มีมีขีดอย่างนี้เพิ่มขึ้นไป เนี่ยถ้าเป็นหยักๆๆๆแล้วก็มีขีดลูกศรอย่างนี้หมายความว่าความต้านทาน R ที่ปรับค่าได้โอเคนะครับ แล้วเราก็ปรับค่า R ไปเรื่อยๆแล้ววัดอะไรครับ เมื่อขณะที่ปรับค่า R ไปเรื่อยๆก็วัดกระแส กับวัดอะไรครับแรงดันตกค่อม R เมื่อเรานำไปพอตกราฟ เมื่อเรานำไปพอตกราฟโดยที่กราฟนั้นเป็นกราฟของ โวลต์ ของโวลต์ที่เราวัดกับกระแสที่เราวัด จะได้กราฟออกเป็นยังไงครับ จะได้กราฟออกเป็นลักษณะอย่างนี้ โอเคไหม แล้วเราต่อ มา หาจุดตัดแกน แกน x สมการนี้เป็นสมการเป็นกราฟโชว์ความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกับอะไรครับ V กับ I ขอทราบ สมการหน่อยครับว่า V กับ I สัมพันธ์กันยังไง กระแสที่ผ่าน R คือกระแสทั้งหมดของวงจรไหม งั้นกระแสที่ผ่าน R คือ I I ที่นี่คือ I วงจรคือ E ส่วนอะไรครับ R ทั้งหมดรวมทั้ง R ภายนอกและ R ภายในก็คือ R ใหญ่ บวก R เล็กถูกไหมครับ งั้น E เท่ากับเท่าไหร่ครับ ไอ อาร์ ใหญ่บวก ไอ อาร์ เล็ก โอเคไหมครับ แล้ว ไอ อาร์ ใหญ่คืออะไรครับ ไอ อาร์ ใหญ่คือแรงดันที่ตกค่อม R V ห้อย R โอเคไหม อ่ะงั้นครูก้องปรับ งั้นจะได้ว่า E เท่ากับเท่าไหร่นะครับ E เท่ากับ วี อาร์ บวก ไอ อาร์ กราฟนี้มันโชว์อะไรครับ V V ในที่นี้คือ V อะไรครับ V ที่ตกค่อม R จัดรูปสมการนี้ครับจะได้ว่า V ที่ตกค่อม R เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ ลบ I R เล็กบวก E E ตัวนี้คงตัวไหม คงตัวเพราะมันมีอยู่ค่าเดียวคงตัวถูกไหมครับ นี่ค่าคงตัว ตัวแปรตามของเราคืออะไรครับ V R ตัวแปรต้นคืออะไรครับ I นี่คือตัวแปร สมการนี้เป็นสมการอะไรครับ ตัวแปรต้นกำลังหนึ่งตัวแปรตามกำลังหนึ่ง เส้นตรง เป็นพหุนามกำลังหนึ่งก็คือเป็นเส้นตรงถูกไหมครับความชันเป็นบวกเป็นลบครับ เป็นลบนี่เส้นตรงความชันลบ โอเคไหมโดยที่ความชันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ลบ ลบอะไรครับ ลบ R เล็กถูกไหมครับงั้นความชันคือลบ R เล็ก ความชันคืออะไรครับ ลบ R เล็ก ตัดรูปลบ R เล็กคูณ I I เป็นตัวแปรถูกไหมส่วน E คืออะไรครับ E คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าในที่นี้คืออะไรครับ จุดตัดแกน Y ตรงนี้คือ E ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้ ตัดขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้คือ E แรงเคลื่อนไฟฟ้าและความชันของเส้นนี้คือลบ R แค่นี้เองครับ เราก็จะได้อะไรครับเราก็จะได้ข้อมูลอะไรครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าของอะไรของแบตเตอรี่และก็ความชันเอ้และและก็ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่จากการทดลองนี้ โอเคนะครับเชิญเลคเชอร์ครับ